สีรีคำนวณบำนาญชลาภาพผัวข้อทอปิกวันนี้เงินสมทบ60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย9,720บาทต่ออนานยุครบ55ปีจะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนกี่บาทเดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันแม้นะครับจะมีแววว่าประกันสังคมจะมีการเปลี่ยนวิธีการคํานวณน,นะครับจาก60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยจะเป็นใช้ฐานเฉลี่ยทั้งหมดนะครับตลอดที่ส่งมาทําให้นะครับคนที่เคยส่งมาตา3 3.9ในช่วง60เดือนสุดท้ายมีโอกาสได้รับบํานาที่เพิ่มสูงขึ้นแต่ปัจจุบันยังใช้สูตรเดิมอยู่นะนะครับสูตรนั้นจะเริ่มใช้ในปี6.9เพราะนั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้สูตรเดิมนะครับและเดี๋ยวจะมีการทยอยอัพคลิปสูตรใหม่ให้นะครับฝากกดไลค์กด s u b s ไครป์เป็นกำลังใจด้วย เราต้องมาทราบกันก่อนว่าเงินกรณีชลาภาพนะครับบำเหน็จหรือบำนาเนี่ยมีการเก็บเงินสมทบนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่31ธันวาคม2541หรือช่วงต้นปี42ก็ได้นะครับก่อนหน้านั้นทางสำนักง,งานประกันสังคมเองยังไม่ได้มีการเก็บในส่วนของเงินกรณีชลาภาพแต่อย่างใดดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชลาภาพจึงต้องมีการนำ ส่งเงินสมทบตั้งแต่3ามธันวาคม2541เป็นต้นไปคือนับตั้งแต่ต้นปี42นั่นแหละนะครับเป็นต้นหมาเพราะฉะนั้นวิธีการนะครับคิดณนะปัจจุบันว่าประากาันสังคมมีการเก็บสะสมมาแล้วกี่ปีเราก็ตั้งเลยนะครับสอง8ลบ25 42เท่ากับนะับปัจจุบันคือ26ปีนั่นเองนะครับ เงินบำนาญชราภาพจะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ180เดือนสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนอายุครบ55ปีนะครับก็จะได้รับบำนาญชราภาพ ร้อยละยีของค่าเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า180เดือนให้ปรับเพิ่มอัตราบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ1.5ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก12เดือนยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับไปดูตัวอย่างกันครับตัวอย่างที่1่งส่งเงินสมทบประกันสังคมมา35ปีจำนวน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย9,720บาทพ่นเกินจาก180เดือนคิดดังนี้นับ35ปีลบ15เท่ากับ ส่วนเกินสูคคำนวณ1.5คูณ20เท่ากับ30ที่จะได้เพิ่ม20เดิมบวก30ที่จะได้เพิ่มเป็น50 50ของ9,720บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ4,860บาทตัวอย่างที่ 2. ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา30ปีจำนวน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย9,720บาทส่วนเกินจาก180เดือนคิดดังนี้30ปีลบ15เท่ากับ15ปีส่วนเกิน สูตคำนวณ1.5คูณ15เท่ากับ22.5%ที่จะได้เพิ่ม20%เดิมบวก22.5%ที่จะได้เพิ่มเป็น42.5% 42.5%ของ9,720บาทเท่ากับเงินบํานาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ4,131บาทตัวอย่างที่4ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา25ปีจำนวน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย9,500 9,720บาทนะครับส่วนเกินจาก180เดือนคิดดังนี้25ปีลบ15เท่ากับ10ปีส่วนเกินสูปคำนวณ1.5คูณ20เท่ากับ15ที่จะได้เพิ่ม20เซนเดิมบวก15ที่จะได้เพิ่มเป็น35เซน35เซนของ9,720บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ3,402บาทตัวอย่างที่4ท่งเงินสมทบประกันสังคมมา20ปีจำนวน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 9,720บาทส่วนเกินจาก180เดนคิดดังนี้20ปีลบ15เท่ากับ5ปีส่วนเกินซูคคำนวณ1.5คูณ5เท่ากับ7.5ที่จะได้เพิ่ม20เซนเดิมบวก7.5ที่จะได้เพิ่มเป็น27.5 27.5ของ9,720บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ2,673บาทนั่นเองตัวอย่างที่5ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา15ปีจำนวน60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 9,720บาทนะครับ20%ของ9,720บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ1,944บาทนั่นเองนะครับเรามาดูตัวอย่างอื่นๆกันบ้างนะครับในตารางนี้นะจำนวนปีที่ส่งประกันสังคมนะจะแตกต่างกันออกไปณนะปัจจุบันแม้มันจะเป็น24ปีก็ตามแต่ในอนาคตนะครับมันก็มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นตามผู้ส่งนะซึ่ง หลายๆะคนที่เป็น First Jobber เริ่มเข้ามาทำงานก็มีโอกาสส่งไปได้สูงสุดเลยนั่นเองอาจจะ30ปีรับก็แล้วแต่มาดูกันดีกว่าทรง34ปีได้บำนาญ4,714บาททรง33ปีได้บำนาน4,568บาททรง32ปีได้เงินบำนาน4,423บาททรง31ปีได้เงินบำนาญ4,277บาททรง29ปีได้รับเงินบำนาน3,985บาท ทรง28ปีได้รับเงินบำนาญ3,839บาททรง27ปีได้รับเงินบำนาญ3,694บาททรง26ปีได้รับเงินบำนาญ3,548บาททรง24ปีได้รับเงินบำนาญ3,256บาททรง23ปีได้รับเงินบำนาญ3,110บาททรง22ปีได้รับเงินบำนาญ2,965บาท ส่ง21ปีได้รับเงินบำนาญ2,819บาทส่ง19ปีได้รับเงินบำนาญ2,527บาทส่ง18ปีได้รับเงินบำนาญ2,381บาทส่ง17ปีได้รับเงินบำนาญ2,236บาทส่ง16ปีได้รับเงินบำนาญ2,90 0บาทนะครับโดยประมาณนะ ก่อนจากกันนะครับ阿拉ร,รีวิวขอแนะนําเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนําวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทํากันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า w w w นะครับ sso.go.th นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับเมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กชั้นยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไปกรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนาสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไปยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับให้ทำการกรอก OTP นะครับหหลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับแล้วก็ password ได้เลยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับอีกเรื่องนึงขอเตือนภัยนะครับโมบายแบงกิ้งใช้อย่างไรให้ปลอดภัย 1. นึ่งนะครับดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะแล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับแล้วก็ สามนะทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับอย่างเช่นเจลเบรกหรือลูสนะครับไม่คลิกลิงก์จาก SMS นะครับหากสงสัยสอบถามไปอยู่ยัง,ยงหน่วยงานต้นทางอย่างเช่นธนาคารไม่ใช่ WiFi สาธารณะทำธุรก,กรรมทางการเงินนะครับอย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับและเปลี่ยนรหัสทุกๆ3เดือนนะครับแล้วก็ที่สำคัญดูแล คำแนะนําผู้สูงอายุด้วยนะครับรามัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับแบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้โมบายแบงกิ้งอย่างปลอดภัยแล้ว